เป็นไปตามแผนนะ
ซ้อมน้อยเลยครับ
จาก 118 ปอนด์เราปล่อยขึ้นมา 122 ปอนด์มีปัญหาไหม
ก็ไม่ครับ
เพราะไฟต์ที่แล้วต่อย 118 นะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ก็ไม่มีปัญหา ก็ดีถ้าอีกไม่ต้องลดเยอะ
ไม่ได้ ครับ
ใช่ไหมครับ อ่า เกมวันนี้เป็นไปตามแผนเลย
ครับผม
นะครับ ก็เริ่มเก่งเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะน้องนะ
ครับผม
นะครับ อ่า นี่นี่นี่คุณยายนี่เราบังคับมาหรือว่าคุณยายอยากมาเองครับคุณยาย
มาเอง
อยากมา
มาเองเนาะ
ยายมาทุกนัด น้องบิวต่อยยายมาทุกนัดหลาน
โอ้เหรอฮะ ดีใจไหมดีใจไหมถามหน่อยละหลานต่อยมวยเก่งขนาดนี้ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ ดีใจจ้ะ
เดี๋ยวสักวันนี้หลานหลานจะเป็นนักมวยเงินค่าตัวเงินแสนแล้วนะ
จ้า
ฮะ
อ่า
ยายต้องมาเชียร์ทุกนัดทุกนัดนะครับ
จ้า ยายมาทุกนัดนะเนี่ยชกเนี่ยน้องบิวชกอ่ะ
อ่าอ่ะ อ่ะพูดพูดพูดถึงพูดถึงยายหน่อย น้องบิว
ขอบคุณที่เขาตามเชียร์ตลอดทุกไฟต์ครับ
อ่าเป็นกำลังใจที่ดีแน่นอนนะ
ไม่เคย เป็นกำลังใจครับดีๆ
นะครับ ก็ต้องทำเพื่อครอบครัวต่อยมวยทุกวันนี้ถูกต้องไหม
ครับผม
นะครับเอาขอบคุณ FC หน่อย
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟต์หน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับน้องขอบคุณมาก
ขอบใจทุกๆคนเลยขอบใจนะจ้า
น้องขออย่างนี้นึงครับ เกมวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าแพ้วๆเลย เขาเข้าไม่ถึงตัวเลย เป็นเพราะอะไรครับ
ก็จะตามย้ายไปย้ายมา
อืมเห็นเห็นเขาบอกว่าเขารู้ตัวน้อยสามวัน ตรงนี้ไหมที่ทำให้เราชนะวันเนี่ยหรือว่าไม่เกี่ยว
ผมก็รู้ตัวน้อยเหมือนกันครับ
อ๋อเราก็รู้ตัวสามวันเหมือนกัน
ครับผมแยกต่อยวันที่สามนู่นครับ
อ๋อตอนนี้ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย
ครับผม
เกมยกไหนที่ที่อึดอัดอึดอัดสร้างความอึดอัดให้กับเราครับช่วงยกไหนครับ
อะไรนะครับ
เกมช่วงยกไหนครับที่สร้างความอึดอัดให้กับเรา
ยกสามยกสี่ครับ
เกม
น้องบิวพี่ถามนิดนึงเราวางอนาคตกับ muaythai ไว้ยังไงบ้างน้องชาย
ก็ไปให้ให้ถึงที่สุดครับช่วยครอบครัว
ครับตอนตอนนี้ตอนนี้มีรายการทางโปรโมเตอร์ให้ชิงแชมป์อะไรบ้างไหม
เขาบอกอยู่ครับ
รุ่นไหนรุ่นไหน
ว่าจะชิงแชมป์ครับ
รุ่นไหนฮะ
รุ่นแปดเก้า
รุ่นร้อยสิบแปดอะเนาะที่เวทีมวยที่
ครับ
อตก
ติดนนท์นะ
ครับผม
อืม
ดีใจไหมวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ใจมากครับ
มีมีอาชีพไหม
ซ้อเอ๋ครับห้าพัน
อ๋อ เห็นว่ายายมาเชียร์ด้วย
ครับผม
ยายมาเชียร์ทุกไฟต์เลย
ทุกไฟครับ
ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบทำไมยายถึงมาเชียร์ทุกไฟต์เพราะอะไร เพราะ
ชอบมวยเลยครับ
อ๋อ ยายชอบมวย
ครับ ที่บ้านมีนักมวยเยอะครับ ตามใจทุกคน
อ๋อ
วันวันนี้ถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหม
พอใจมากครับ
พอใจมากเลยนะ ไม่หมดเลยใช่ไหมหมดไหมวันนี้หมดไหม
หมดอยู่นิดนึงครับ นิดนึงครับ
อ๋อนิดนึง
แพ้แพ้แพ้แตกตรงปากนี่โดนอะไรครับน้อง
สอบครับ
ช่วงยกไหนครับ
ยกสี่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับน้องชาย
สิบหกครับ
หกปีอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่ตามเชียร์วันนี้อีกรอบครับผม
ก็ขอขอบคุณครับ ที่เป็นที่ตามเชียร์ผมทุกไฟต์ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
เอาเด็ดครับ
ยินดีด้วยครับน้อง ครับผมนี่ก็เป็น นี่ก็เป็น
อุ้ยหมดดิ
สวัสดีครับน้อง
เป็นไงน้องชายหมดไหมวันนี้
นะครับ ก็หมดครับพี่
อาเทน
มาแทนเขาไม่ได้ตั้งตัวนะครับ
อ๋อมาแทนเขา
ใช่ครับ
รู้ตัวกี่วันครับ
รู้ตัวสามมาเองพี่
อืม
ใช่ครับ
เกมการชกวันนี้มันมันดูแบบไม่ได้ดังใจเราเลย
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรครับน้อง
มันบอกแล้วก็มันไม่ได้ตั้งตัวนะครับพี่มันจะไม่ซ้อมเต็มที่เท่าไหร่มันก็
อืม เกี่ยวกันไหมที่ทำที่ทำให้แพ้วันนี้รู้ตัวน้อย
ใช่ครับพี่ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับพูดถึง
มันเร่งไม่ขึ้นหรือว่ายังไง
มันเร่งไม่ขึ้นครับพี่
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างอะน้อง
ก็มาดีครับพี่
ละอย่างนะมาในรายการมวยแทน
อ๋อคู่ชกเราเขามีรายการอยู่แล้วนะ
ใช่ครับพี่
เสียดายไหม
ก็เสียดายนะครับพี่
มีอาชีพ อาชีพเยอะด้วย
ฉีดสองแสน
สี่สองแสน
สองแสนโอ้โห
ถ้าเกิดรู้ตัวสักสองอาทิตย์นี่มีโอกาสอยากแก้มือไหม
มีครับไม่อยากครับ
อาวุธไหนเลยที่ที่เขาสร้างความกังวลกดดันให้กับเราอะ
ก็ลูกเตะซ้ายเขาเนี่ยนะ
ตลอดเกมการชก ลูกเตะซ้ายทำให้เราเข้าไม่ถึงตัวนะ
ใช่ครับพี่
จับในก็จับไม่ติด
ใช่ครับ
มันอึดอัดไปหมดเลยเกมวันนี้
ใช่ครับ
ฉีดยาสองแสนบาทด้วย
มาให้กำลังใจกัน
ปกติ
ครับพี่
มาให้กำลังใจให้กำลังใจ เออ เป็นไงบ้างวันนี้ มันแพ้ยังไงฮะ
มันเข้าไม่ติดเนี่ยครับพี่เขาน้องก็เร็วนะครับ
มันเข้าไม่ติดนะ เออเพราะว่าน้องบิวน้องบิวเขาเร็วนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เขาเร็วออกแข้งเร็วเป็นไม่ได้อยากอยากแก้มือไหม
แล้วแล้ว
อยากแก้ครับพี่
พิกัดเท่าไหร่
ขอร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
อ่าโอเคโอเคเอาพี่จะบอกบอกบอกแฟนคลับหน่อยแฟนมวยหน่อยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอโทษครับทำไม่ได้ครับ
มีแพ้มีชนะนะ
ครับผม
มีเสมอด้วย เออแต่อย่าไปซีเรียสนะ
ครับผม
มีโอกาสได้แก้มือใหม่เนาะเอาละครับเป็นกำลังใจให้น้องครับ
ครับผม
ครับนี่ก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
มาดูผู้ชนะ